สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงเจ้าเจ้าจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอคนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้นะคะมารีวิวอุปกรณ์ใหม่ของแจ๋วนะคะ หน้าที่แม่บ้านของแจ๋วค่ะ ได้อุปกรณ์ใหม่มานะคะ คุณผู้ชายพาไปซื้อเตารีดมาเมื่อวานนะคะ รีวิวไว้นะคะ เตือนความจำตัวเองว่าเราซื้อวันไหนนะคะ จะคอยดูว่าใช้ได้กี่ปีนะคะ เตารีดค่ะ ยี่ห้อฟิลิปนะคะ เตารีดไอน้ำนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูนะคะว่า เป็นแบบไหนนะคะ มาแกะกล่องเตารีดฟิลิปนะคะ นี่ค่ะ เปิดกล่องมานะคะ เตารีดไอน้ำนะคะ ครั้งนี้ได้ไปเลือกเองไปซื้อเองนะคะ เพราะเราเป็นคนทำงานบ้านค่ะ ปกติแล้วคุณผู้ชายจะซื้ออะไรมานะคะ จะชอบซื้อมาเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่ว่าเครื่องดูดฝุ่น หรือว่าอุปกรณ์การใช้ในบ้านต่างๆนะคะ งานบ้านงานสวน จะชอบซื้อมาให้โดยที่ไม่ให้สิทธิ์เราตัดสินใจหรือไปเลือกเองนะคะ ก็เลยโดนเทศบ่อยๆ เทศเท่าไหร่ก็ไม่จำนะคะ เมื่อวานวันเสาร์นะคะ วันที่ 4 กันยายน 2021 นะคะ ก็เลยพาแจ๋วไปเลือกเองค่ะ ได้เตารีดนะคะ ไอน้ำมาที่เราซื้อมาใช้ในงานบ้านงานเรือนนะคะ ครั้งนี้ได้ตัดสินใจซื้อเองนะคะ ก็มารีวิวเตือนความจำตัวเองค่ะ ว่าเราซื้อแล้วเราจะใช้ได้กี่ปีนะคะ ซื้อเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2020 นะ 21 นะคะ ยี่ห้อฟิลิปนะคะ เตารีดไอน้ำก็เปิดแล้วก็ใส่น้ำตรงนี้นะคะ ก็น้ำหนักพอดีค่ะ ไม่หนักมากเกินไปนะคะ ถือแล้วก็ชับมือนะคะ มีรับประกันที่ Sweden นะคะ รับประกันแกะกล่อง ก็ 2 อาทิตย์นะคะ ถ้าไม่พอใจแล้วก็ ถ้าภายใน 1 เดือนซื้อสินค้ามาสินค้ามีปัญหาก็ไปเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ แล้วการันตีต่อไป 1 ปีนะคะ ถ้ามีปัญหาก็ ไปคุยทางร้านหรือ ไปเคลมเครื่องใหม่ อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำงานบ้านแล้วค่ะ ได้ อาวุธรีดผ้ามาใหม่นะคะ เสื้อผ้ากองพะเนินเทินทึกเลยนะคะ ไปทำงานบ้านต่อแล้วค่ะ หน้าที่ของแจ๋วนะคะ ได้มาแล้วค่ะ คุณผู้ชายก็จ่ายเราก็เป็นคนทำงานบ้านค่ะ อีแจ๋วทำได้ค่ะแจ๋วทำได้นะคะ ได้เตารีดมาใหม่แล้วไปลุยงานรีดผ้าซักผ้าต่อแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ